สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินเปล่านะคะ ในคลิปนี้เป็นเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาโฉนดนสสี่จนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ถนนซอยข้างโรงเรียนอาชีวะป่าหวาย ซอย สี่ทับหนึ่ง ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการนะคะ ห่างจากวงพระนารายณ์เพียง สาม กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนอาชีวะป่าหวายลพบุรี อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ สามารถเข้าออกสะดวกเลยนะคะทุกท่าน ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้พร้อมโอนเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปานะคะทุกท่าน ออกทางกกโกได้นะคะ ดงน้อย ป่าหวาย ป่าตาล ท่าสาราง วัดโคกม่วง อยู่ใกล้ห้าง ใกล้ตลาดนัด และใกล้เซเว่นนะคะ มีสาธารณูปโภคอยู่ใกล้ๆมากมายเลยนะคะทุกท่าน มีแหล่งช้อปปิ้งให้เราได้ช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ หกแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้พร้อมโอนนะคะ เป็นที่ดินเปล่า ที่ดินเนื้อที่เยอะมากๆนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวา โฉนดนสสี่ คุดแดงนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ กำลังมองหาที่ดินนะคะ เพื่อที่จะสร้างบ้านพักอาศัยหรือว่าต้องการสร้างเพื่อประกอบกิจการใดๆนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปรับชมกันได้นะคะ พิกัดของที่ดินเปล่าในคลิปนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะคะ ทุกท่าน ราคาไม่แรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ